ฮะ
ขี
กออากา
กา
ฟอแอ
เฟ
แฟ กาแฟ
กาแฟค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
จ้ะ
อืม <laughs> ตอนนี้ทัพทิมอยู่ที่ไหนครับ
อ่ะ
ทัพทิมมาทำอะไรที่นี่
เอาร้านกาแฟจ้ะ
มาร้านกาแฟ
จ้ะ
แล้วทัพทิมสั่งอะไร
สั่งเค้กค่ะ
สั่งเค้ก เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วมันจะออกมาเป็นยังไง คอยดูนะ มันจะออกหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อเดี๋ยวรอให้มันมาเป็นเค้กก่อนรอแป๊บนึง
เดี๋ยวรอ อ๋อ รอให้มาเป็นเค้กก่อน รอเค้กมาก่อน แป๊บหนึ่ง
จ้ะ
ได้เลยเดี๋ยว อะไรนะ
ทำไมเหมือนเป็นแบบนี้เนี่ยกดไลค์อ่ะ
แบบไหนกดไลค์เหรอ
นี่
ยังไม่ต้องกดไลค์ เดี๋ยวให้เค้กมาก่อน เราถึงจะกดไลค์ ใช่ไหม ให้เค้กมาก่อน เราถึงจะกดไลค์ ถูกไหม
เออค่ะ
อ่า <laughs> ทำไมลงไปอย่างนั้นนะ
ก็หนูว่าหนูอยากลองอยู่ในนั้นนะ
รอนานมาก <laughs> รอนานมากเหรอ อืม
ป้า
นี่มันต้นอะไรแห้งไปหมดเลย
ป้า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 อะไรอยู่มันตรงนี้อ่ะ
จ๊ะ อยู่ไหน
อืมตรงนี้อ่ะเขาอยู่อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ มาแล้ว นี่ไง ขอบคุณครับ นี่ไงของทับทิม ว้าว
เออหนูไม่ชอบสตรอเบอรี่อ่ะ
ว้า ว อ้าว ไม่ชอบเหรอไม่ชอบ
อะไร
เอาให้ป๊าป๊าวางตรงนี้ก็ได้
โอเค
เหรอ ว้าว เป็นไง
อร่อยอ่ะ
กินดูก่อนดิ เป็นไง
อืมอร่อย
อืม เอาเปลี่ยนเป็นช้อนไหม นี่เอาช้อน
อือฮึ
เอาช้อน <laughs> อื
อืมรสชาติ
ม ไหนทำหน้าอร่อยสิ หน้าอร่อยทำไม
อือฮะ
ไลค์ไหมทีนี้ กดไลค์ไหมทีนี้ ไลค์เลยเหรอ อร่อยมากเลยเหรอ โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆ เดี๋ยวทับทิมขอกินก่อนนะ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ฮ่า